สวัสดีอาจารย์และเพื่อนๆทุกคนนะคะ ดิฉันชื่อนางสาวกัญญาลักษณ์สาลี คณะรัฐศาสตร์สาขาบริหารธุรกิจ รหัส หกหกศูนย์สามหกหนึ่งสี่ศูนย์สองสอง ค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะมาบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความแตกต่างระหว่างวิถีชีวิตและวัฒนธรรมในประเทศเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ ผ่านมุมมองซีรีส์ที่มีชื่อว่า Crash landing on you ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอเท้าความเกี่ยวกับเนื้อเรื่องของซีรีส์ Crash landing on you ก่อนนะคะ โดยเนื้อเรื่องบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับนางเอกที่มีชื่อว่ายุนเซรีค่ะ เธอได้จับพลัดจับผลูนะคะ เล่นเครื่องร่อน แต่เครื่องร่อนตกไปอยู่ในเขตแดนเกาหลีเหนือค่ะ เธอจึงต้องเผชิญประสบการณ์ความแตกต่างของวิถีชีวิตที่ตรงข้ามกันกับเกาหลีใต้อย่างสิ้นเชิงนะคะ โดยในวันนี้นะคะ ดิฉันจะมาพูดเกี่ยวกับสองประเด็นหลักที่เป็นความแตกต่างระหว่างวัฒนธรรมสองประเทศนะคะ ก็คือประเด็นการแต่งกายและประเด็นอาหารการกินค่ะ ในด้านการแต่งกายนะคะ ชาวเกาหลีใต้จะสวมเสื้อผ้าไม่ต่างจากชาวตะวันตกค่ะ เน้นการแต่งกายให้เหมาะกับฤดูกาลนะคะ แล้วก็ชาวเกาหลีใต้จะคุมโทนการแต่งกายค่ะ เน้นไปทางสีขาว สีดำ หรือสีเทานะคะ ตามที่เห็นในโซเชียลมีเดียจาก TikTok หรือ Twitter นั่นเองค่ะ ซึ่งจะแตกต่างจากชาวเกาหลีเหนือที่แต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่มีสีสันฉูดฉาดนะคะ และสิ่งที่ปรากฏอยู่ในซีรีส์บ่อยครั้งก็คือชาวตัวละครเกาหลีเหนือ จะติดเข็มกลัดท่านผู้นำบนอกนะคะ บนยูนิฟอร์ม เจ้าหน้าที่รัฐ หรือว่าแม้แต่ประชาชนทั่วไปที่สวมชุดธรรมดาธรรมดาก็ต้องติดเข็มกลัดท่านผู้นำนะคะ เป็นกฎแล้วก็ข้อบังคับของประเทศเขานะคะ เพราะว่าจะแสดงถึงความจงรักภักดีต่อท่านผู้นำคิมจองอึนค่ะ อีกเรื่องก็เป็นเรื่องทรงผมนะคะ ในประเทศเกาหลีเหนือมีการออกกฎระเบียบทรงผมทางเลือกสำหรับบุรุษและสตรีนะคะจำนวน สิบห้า ทรงผมมาตรฐานค่ะ ยกตัวอย่างเช่นทรงผมที่ที่มีชื่อว่าทรงเนินเขามันซูแดนะคะ ทรงมัดรวบ ทรงบอกลา อย่างฉากหนึ่งในซีรีส์นะคะ ยุนเซรีเนี่ยไม่เข้าใจชื่อทรงผมเลยค่ะว่าทรงบอกลามันคืออะไร แต่ก็พยายามให้ความหมายด้วยการวิเคราะห์นะคะว่าผมมันดัดไปข้างหลังเลยเป็นทรงบอกลา เพราะว่ามันหันหลังบอกลาสินะ อย่างที่สองนะคะ วัฒนธรรมที่มีความแตกต่างก็คือเรื่องอาหารการกินค่ะ แม้ว่าประเทศเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้จะมีวัฒนธรรมร่วมกัน แต่ว่ารสชาติแล้วก็รายละเอียดก็มีความแตกต่างกันอยู่บ้างนะคะ ความโดดเด่นของอาหารเกาหลีเหนือคือจะทำด้วยวัตถุดิบตามฤดูกาลค่ะ เน้นไปทางผัก เพราะว่าเนื้อสัตว์ที่นั่นมีราคาแพงมากค่ะ จะคงรสชาติวัตถุดิบโดยเน้นใช้เกลือพริกป่น เต้าเจี้ยว ซีอิ๊วดำ จะไม่ใช้น้ำปลาในการปรุงรสเด็ดขาดนะคะ ซึ่งเมื่อเทียบกับอาหารเกาหลีใต้ เกาหลีเหนือจะมีรสชาติอ่อนกว่าค่ะ เพราะว่าอาหารเกาหลีใต้จะเน้นไปทางปรุงรสด้วยซอสเผ็ด หรือที่เรียกกันว่าโคชูจังค่ะ และมีการเพิ่มเนื้อสัตว์เป็นส่วนประกอบหลัก จุดเด่นที่สำคัญที่ปรากฏในเรื่องอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้ำกิมจิค่ะ เป็นสถานที่ที่สร้างความแปลกประหลาดใจให้กับนางเอกของเราเป็นอย่างมากนะคะ เพราะว่าเมื่อสหายคิมจุมอกพายุนเซรีไปรู้จักกับถ้ำกิมจิ ภายในนั้นนะคะมีไหที่หมักกิมจิไว้เต็มไปหมดเลยค่ะ เพราะว่าการเก็บอาหารไว้ในถ้ำนอกจากจะช่วยถนอมอาหาร ยังทำให้รสชาติของผักดองเกาหลีอย่างกิมจิเนี่ยอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าเมืองที่ห่างไกลความเจริญทางชนบทเนี่ยในเกาหลีเหนือเป็นที่รู้กันว่าบางหมู่บ้านไฟฟ้าเข้าไม่ถึงนะคะ แล้วก็จำกัดเวลาเปิดปิดทำการด้วยทำให้การถนอมอาหารเนี่ยโดยการใช้ตู้เย็นนะเป็นไปด้วยความยากลำบากนะคะ ชาวบ้านส่วนใหญ่ที่นั่นเลยใช้วิธีการถนอมอาหารในถ้ำเล็กๆที่ขุดไว้ภายในบ้านของตัวเองค่ะ ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังค่ะ สำหรับใครที่มีข้อสงสัยข้อติชมสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ